สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ยกะเอ๋ Channel นะครับ วันนี้ปุ้ยจะพาไปดู ห้า หุ้นพื้นฐานดี ราคาถูกและปันผลสูงนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ บริษัทมูราโมโตอิเล็กตรอนประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ ชื่อย่อว่า เอ็ม อี ที ซี โอ นะครับ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ในฐานะผู้ผลิตจ้างผลิตชิ้นส่วนและประกอบสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ครบวงจรนะครับ ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ พี วี บี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ปันผลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ อันดับที่สองนะครับ บริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือใช้ชื่อย่อว่า บี เอ เอฟ เอส นะครับ บริษัทการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ ให้บริการน้ำมันกับท่าอากาศยานหลักแบบครบวงจร โดยมีลูกค้าหรือผู้ว่าจ้างเติมน้ำมันคือบริษัทผู้ค้าน้ำมันต่างๆ ที่ขายน้ำมันอากาศยานให้แก่สายการบินต่างๆ นั่นเองนะ อันดับที่สาม บริษัท Quality House จำกัดมหาชน ใช้ชื่อย่อว่า คิว เอส นะครับ เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายและให้เช่าบ้านพร้อมที่ดิน หน่วยในอาคารชุดพักอาศัย อาคารที่พักอาศัยให้เช่าธุรกิจเซอร์วิส อพาร์ตเมนต์ โรงแรมต่างๆนะครับ อาคารสำนักงานรวมทั้งรับจ้างบริหารและร่วมลงทุนในธุรกิจอื่นๆอีกด้วยเช่นกันนะครับ ราคาอยู่ที่ สองจุดสาม บาทนะครับ พี วี บี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปันผลอยู่ที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับ
อันดับที่สี่ บริษัททุนธนชาตจำกัดมหาชน เป็นบริษัทแม่ของกลุ่มธุรกิจทางการเงิน ซึ่งประกอบธุรกิจแบ่งเป็นสองประเภทคือ กลุ่มที่หนึ่ง ธุรกิจทางการเงิน ซึ่งประกอบไปด้วยธุรกิจธนาคารพาณิชย์ ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจประกันภัย ธุรกิจให้เช่าซื้อ และธุรกิจลิสซิ่ง กลุ่มที่สอง ธุรกิจสนับสนุน ซึ่งประกอบไปด้วยธุรกิจโบรกเกอร์ ธุรกิจบริการ และธุรกิจการพัฒนาฝึกอบรมต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งราคาณปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองห้า บาท พี วี บี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ปันผลอยู่ที่ แปดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
และอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ห้า บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนนะครับ หรือใช้ชื่อย่อว่า อี เอ เอส ที ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน ได้ลงทุนสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับภาคตะวันออกโดยวางระบบน้ำให้เป็นโครงข่ายท่อน้ำหรือ Water Grid ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งแรกในประเทศไทยนะครับ ความยาวกว่า สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตรนั่นเองครับ และนี่ก็เป็น ห้า หุ้นพื้นฐานดีและปันผลสูงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองครับ สำหรับปุ้ยกะเอง Channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณ